สวัสดีครับผม josave TV อยู่เกม KurtzPel วันนี้เราก็จะเล่นปืนนินจา วันนี้ปืนก็อาจจะ combo กับสายอื่นบ้าง แล้วแต่อารมณ์ครับ เดี๋ยวอาจจะลองเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับ เวลาใช้แล้วรับจะแลบ ติดเลยครับ เราใช้แล้วชกกันเลย
It's time.
โอเคครับ วันนี้ผมเอาคนมาแบกหนึ่งคนนะ ก็คือคนวาย ก็คือคนนี้วายบอท โอ้ยบอทจ๋าอย่าดิ หนีก่อนหนีก่อนเออโดนแล้ว วันนี้เรามาเล่นสายปืนใช่ไหม ก็อย่างที่เห็นครับช่วยด้วย เขาแรงเอ็ด เราแรงโหด โอ้ยปล่อยผมไปเถอะพี่ ถ้าพี่จะเก่งขนาดเนี้ย เผาครับ เขาเรียกช่วย burn damage <laughs> เนี่ยมันมันเป็นสาย burn damage ครับ เขาเรียกว่ายิงระยะไกล <laughs> นี่แหละเหตุผลที่ผมเอาคนมาแบก ถ้าผมไม่เอาคนมาแบกผมแห้งไปนานแล้วครับ ผมต้องเอาคนมาแบก เออ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวสิ เดี๋ยว เอาอะไรเนี่ย ติดอะไรวะ โอ้โห น้อยใจ ติดอะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม ยิงก็ไม่โดน โอ้โห เจอลุม ว่าแล้วสายปืน ผมโหดครับจริงๆผมโหด เออ เอาจริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เปลี่ยนสาย เปลี่ยนสาย เออ
Not bad.
เดี๋ยวทำไมเปลี่ยนเป็นปืนเราเพื่อน
Not so fast.
โอ้โหเพื่อน เพื่อนเปลี่ยนเป็นปืนอย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ยิงครับ เอาจริงนะไฟอะเผาแรงมากเลยนะ เอาจริงไม่ควร แป๊บหนึ่งนะ เกมนี้ผมว่าไวไป เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเปลี่ยน <laughs> สงสัยต้องเล่นอีกตาแล้ว นกกาโบยบินออกหากินไป เอาไป โจมตี ลงพื้นถีบขึ้น พุ่งใส่ถีบขึ้น เอาลงถีบขึ้นทีเอาเอาหายหาย นี่ครับจังหวะนี้เราเผาเลยครับ เดี๋ยว เดี๋ยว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  ใจเย็น อ่า สงสัยต้องใช้วิชาต้องห้ามแล้วแหละ เอายังโดนอีก อีกาอีแรง โอ้โห <laughs> น่าจะต้องอีกเกมครับดูอยู่ทรงเกมนี้เราเราต้องชนะให้ได้ บอทเราโดนลุม โอ้ย ขอ burn หน่อยนะครับ burn แบรนพี่ burn ผมอยากเอาไฟมา burn เนื้อของผม เอ้ย เอาแพ้ไวแท้ อะ น่าจะต้องอีกเกมเลย เลยครับ ตัดไปอีกเกมอย่างรวดเร็ว โอเคครับเกมที่สองคนเดิมเพิ่มเติมก็คือเกิดในน้ำ วาย นี่ครับจังหวะเนี้ยเผาครับ เผา เผาไปเลยครับเผา เดี๋ยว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 โอ้ยขอให้พี่เปลี่ยนอาวุธหน่อยเถอะ จังหวะนี้แหละเอาทำไมพุ่งหาบอทหรอครับพี่ ทำไมพุ่งหาบอทเหรอครับพี่ สายเวทกันเหรอตายซะ ฉันมาสังหารนายจ้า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 วัดจ้า อ๋ออ๋อสุนัขล่าเหยื่อ มึงจะเล่นกับกูใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว โทษที โอ้ยห่วยแตกชิบหายเลยผม เดี๋ยวแป๊บแป๊บผมตั้งสมาธิก่อนเขาบอกให้ผมว่าจริงครับ โอ้โหบทขาดได้สองตัว ทำไมเราช่างห่วยแตก โดนหัวใครนั่นน่ะ ทำอะไรครับขอเผาหน่อยครับ <laughs> ขอเผาหน่อยครับ ขอเผาหน่อยครับ <laughs> ขอเผาหน่อยครับ <laughs> เอาบอทก็เอาครับ <laughs> สายปืน โกงอยู่นิดๆ คนนี้ทำไมเล่นแต่สายเวทแล้วโอ้โห <laughs> คนเล่นแต่สายเวทผมก็ปืนสิครับรออะไรล่ะ <laughs> เอาไปแดก เฮ้ย เพื่อนโดนครับ เพื่อน ไงไปด้านหลังครับ เผาครับ ต้องใช้วิชาต้องห้ามเลย วิชาต้องห้าม สำนักเฮ้ยไม่โดน เป็นไปได้ สวัสดีจ้า เฮ้ยแรงแท้ เกมนี้อาจจะชนะครับ ถ้าผมไม่มัวแต่เล่นนะ นี่ครับพอเพื่อนจับ เอา พอเพื่อนจับลอยครับ เราย่างสดครับ เอาเนื้อเกรดดีไหมครับ นั่นก็เอาไป เดี๋ยวเดี๋ยว เขาใช้วิชาต้องห้ามกับผม วิชาต้องห้ามเหรอฉันใช้ได้แค่คนเดียว เอาชนะแล้วโอ้โหดีนะมีคนแบกภูมิใจภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย มันดีครับ เออดูดิอุ้ยอยากได้ท่านี้เหลือเกิน ไม่ ไม่ใช่ท่าของบอทนะดูดู อะ วัด ใช่บอทฆ่าได้สองก็ใช่ ฮะ บอทฆ่าได้สองบอทฆ่าได้สองห้าเอาอีกตัวหนึ่งใครฆ่า บอทเหรออาจจะใช่บอทครับ
I should get going now.
ทำไมเพื่อนฆ่าได้สามอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นเกมกับผมอะ เอาเลยครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย